อาหารคือยา ถ้าเรารู้สึกร่างกายเราไม่ฟิตทานผักผลไม้มากขึ้น สิ่งเหล่านี้จะทำให้เซ็กส์ดีขึ้น
ปัญหาแรกของเรานะครับ
ค่ะ
เอามาเคลียร์เลยฮะเขียนจดหมายเข้ามานะครับบอกว่าผมมีปัญหาข้องใจเรื่องฮอร์โมนเพศหญิงครับผม
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยผมกับแฟนอยู่ด้วยกันมา4 ปีนะครับทุกอย่างระหว่างผมกับเธอเข้ากันได้ดีไม่มีปัญหา
อืม
ยกเว้นเรื่องเซ็กส์ครับ
โอ้ค่ะ
เพราะว่าผมคิดว่าถ้าผมสามารถดูแลเอาใจใส่เธอได้ดีเรื่องอื่นๆมันก็จะต้องดีขึ้นแต่แฟนผมเนี่ยกลับให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากอันนี้เนี่ยผมแอบสังเกตจากการกระทำของเธออย่างเวลามีอะไรกันเพิ่งจะเสร็จยกแรกเนี่ยนะครับเธอก็มักจะสะกิดขอให้ผมทำต่อยก2 บางทีก็มียก3ซึ่งผมเองก็รู้สึกเหนื่อยมากอยากนอนพักผ่อนแต่ก็ไม่กล้าขัดใจเธอนะครับก็เลยยอมทำไปเอามาลองคิดเฉลี่ยเล่นๆดูแล้วนะครับถึงได้รู้ว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเรามีอะไรกันประมาณ
อืม
6-7 ครั้งผมได้ยินจากเพื่อนผู้ชายที่ทำงานพูดกันว่าผู้หญิงขนดกมักจะเป็นคนเซ็กจัด มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับเพราะว่าผมเนี่ย สังเกตดูว่าแฟนเนี่ยเป็นคนขนดกแล้วมันจะเกี่ยวกับฮอร์โมนด้วยหรือเปล่าครับยังไงรบกวนคุณหมอช่วยแก้ข้อสงสัยให้ด้วยนะครับ
ขนดกก็ต้องแยกเป็น2ประเด็น
ครับ
อันนี้ดกเพราะพันธุกรรมหรือดกเพราะมีฮอร์โมนเพศสูงจริงนะคะ
ค่ะ อืม อ๋อ
ดกเพราะพันธุกรรมเช่นบางชนชาติเนี่ยจะขนดกถ้าดกเพราะชนชาติเรื่องความต้องการทางเพศไม่ได้เปลี่ยนแปลง
ครับ ไม่เกี่ยวเลยเลยครับ
แต่นี่ถ้าขนดกเพราะบางอย่างเช่นฮอร์โมนเพศชายสูง
ครับ
ค่ะ
นะคะจะสังเกตว่านอกจากขนดกแล้วขนดกนี่ก็หมายถึงว่าจะมีหนวดเล็กน้อยมีไรเล็กๆผู้หญิงนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีหน้ามันมีสิว
ครับ
ตรงนี้เนี่ยฮอร์โมนเพศชายสูงกว่าคุณผู้หญิงคนอื่นจริงนะคะอันนี้ก็อาจจะมีความต้องการทางเพศสูงกว่าคนอื่นจริง
ครับ อ๋อ
ฉะนั้นขนดกต้องแยกเป็น2ประเด็นว่า
ครับ
ดกจากพันธุกรรมหรือว่าดกจากภาวะฮอร์โมนค่ะ
และอย่างนี้นี่จะต้องแก้ไขปัญหาไงครับเพราะว่าคุณผู้ชายบอกคืนหนึ่ง2 ยก3 ยกนี่เริ่มไม่ไหวแล้วครับ
ก็เป็นเรื่องของความต้องการทางเพศ
ครับ
ที่ไม่สอดคล้องกันคือคนหนึ่งสูงคนหนึ่งต่ำวิธีแก้นี่เราจำง่ายๆเป็น A B C D เลยค่ะ
ครับผม
อันที่1 A ก็คือ administration การบริหารสมมติเราต้องการให้เพิ่มขึ้นนะเราต้องมีการบริหารเวลา
ค่ะ อืม
ครับ
บริหารคนบริหารงานถ้าเราต้องการให้อารมณ์ทางเพศมากขึ้นงานต้องไม่กลับมาทำบ้านแล้วค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็บริหารคนดูซิคู่ครองของเรามีเรื่องเครียดเรื่องอะไรไหมนะคะบริหารเวลาให้เวลากับเขามากขึ้น
ค่ะ
อืม
B นี่ book เราอยากให้เพิ่มขึ้นหรือลดลงใช้หนังสือช่วยค่ะ
ยังไงครับ
อ้อ
นะคะหนังสือที่เพิ่มขึ้นนี่ก็เรื่องเกี่ยวกับอีโรติกทั้งหลายนะคะหนังสือนี่เวลาอ่านนี่บางทีไม่โจ่งแจ้งนะคะบางเรื่องนี่ให้อารมณ์เพศได้ดีกว่าหนังสือที่โจ่งแจ้งโป๊ด้วย
ครับ ครับ แล้วครับ
เพราะว่ามันใช้จินตนาการแต่ถ้าเราอยากให้อารมณ์เพศเราลดลงเราก็อ่านหนังสือที่เราชอบอ่านนวนิยาย
ค่ะ
ครับ
นะคะอ่านทั้งคืนเลยแบบเธอไม่ต้องมาสะกิด
ธรรมะธรรมะ <laughs> ธรรมะเข้าแทรกเลยครับ
<laughs> ไม่ต้องมาสะกิดฉันฉันกำลังเพลินกับเนื้อยา
ครับ
ข้อที่3อยากเพิ่มขึ้นหรือลดลงใช้ communication
ครับผม
อืม
การสื่อสารนี่เป็นเรื่องสำคัญมากเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สื่อสารทั้งสองทางเนี่ยหนึ่งสื่อสารทางบวกนะคะอันที่สอง
ค่ะ
ครับ
สื่อสารปลายเปิดถามเข้ามั่งคุณรู้สึกยังไงจริงๆแล้วที่เขา บ่อยมากนี่อาจจะเพราะว่าคุณภาพไม่ถึงก็ได้นะคะคุณ
อื
เหรอครับ
ภูมินะคะเขาไม่ถึงจุดสุดยอดฉะนั้นต้องสื่อสารปลายเปิดว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะคะก็เรื่องที่4ก็เป็นเรื่องของดี
ม
ครับ
ดีก็คือดักก็คือยาอาหารคือยาถ้าเรารู้สึกร่างกายเราไม่ฟิตเพราะว่าอาหารเราขาดแคลนอาหารหรือเปล่าก็ต้องดูนะคะทานผักผลไม้มากขึ้นสิ่งเหล่านี้จะทำให้เซ็กส์ดีขึ้นทานอาหารพวกอาหารทะเลนะคะทานกล้วยทานน้ำผึ้งอะไรประเภทนี้นะคะ
ครับ ครับ อืม
หรืออีกอันนึงก็คือถ้ามันรู้สึกว่ามากเกินไปอาจจะใช้ยาบางอย่างช่วยลดความรู้สึกทางเพศลงบ้างเช่นยาลดกรดอะไรประเภท
อืม
ค่ะ
ครับ
นี้นะคะ
สมมุติถ้ามันเกิดปัญหาตรงฮอร์โมนเพศชายสูงจริงๆสูงมากกว่าคนอื่น
อันนี้ก็ต้องไปปรับฮอร์โมน
ค่ะ
ก็ต้องไปพบแพทย์นะคะเพราะว่า
ครับ
จริงๆแล้วเขาอาจจะมีโรคของเขาด้วยเช่นเป็นโรคที่ทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกติทำให้หน้ามันมีสิวนะคะทำให้ร่างกายอ้วน
อืม
ค่ะ
ครับ
แข็งแรงแล้วก็มีฮอร์โมนเพศชายสูงอันนี้อาจจะต้องไปปรับฮอร์โมนก็คือใช้ยาช่วยนะคะค่ะ
ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือ A B C D สุดท้ายแล้วก็คือต้องเริ่มต้นด้วยตัว C
ใช่
communication ก่อน
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วค่อยมาปรับเปลี่ยนด้วย A B C แล้วก็ D อีกที
ค่ะ
รักคืออะไร